ซ้าย อันนี้น้ำซื้อขาโต๊ะมานะคะเพื่อนๆน้ำจะเอามาวางแล้วก็ เบี้ย มะเขือเทศเบี้ยบักพริกน้ำเกิดน้ำกระจะ เอาใส่กระถางแล้วก็วางไว้ข้างบนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่ ใส่มันอยากออกไปย่างเล่นเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำเนี่ยต้อง กำลังสิเที่ยงเนาะค่ะน้ำเฮ็ดน้ำกิน หลังจาก กินข้าวเที่ยงแล้วพุ่นละค่ะ มีเพื่อนๆถามว่าเนาะค่ะว่า น้ำมี นกกระทาจักโตนะตอนนี้นะมีสี่โตเด้อเพื่อนๆ ออกไข่ มันจะมีโตแม่ จะมีโตแม่สามแล้วก็ตัวผู้หนึ่งก็ออกไข่มือละสามหน่วยเนาะค่ะ ออกบ่ตรงกันเนาะค่ะบางเทื่อก็ออกเช้าบางเทื่อก็ออกเที่ยงบางเทื่อก็ออกแลง สามตัวก็ออกบ่ตรงกันดอกค่ะ บางเทื่อก็สองไข่น่าจะสองไข่ถึงสามไข่เนาะค่ะเนาะแต่ก็ออกซุมื้อเด้อเพื่อนๆ อ่ะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ ในต้นสตรอเบอรี่มื้อวานน้ำเอาขี้เถ้ามาใส่เรา จักหน่อยน้ำก็จะรดน้ำเนาะค่ะเนาะ มันอากาศเย็นน้ำบ่ค่อยอยากรดตอนเช้าปานใด ย้านมันย้านมันแข็งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้นหอมแล้วก็ต้นพาสลีย์เนาะค่ะเพื่อนๆ อันนั้นเป็นฟาร์ม ฟาร์มแกะเนาะค่ะฟาร์มแกะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดเวียกเนาะ เกษตรกร คนเลี้ยงสัตว์เขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดเวียก น้ำก็จะเริ่มเฮ็ด อันนี้ก็จะเริ่มเฮ็ดเป็นสวนแล้วล่ะค่ะ อันนั้นจะเฮ็ดเป็น ตรงนั้นจะเฮ็ดเป็น terrace เนาะค่ะเนาะเป็น terrace เป็นระเบียงหม้องนั่งเล่นแล้วก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นเปตองเนาะค่ะเนาะเป็นลานเปตอง ไว้ทะเล่นกับหาหามีหมู่มีพวกมาแล้วหรือไว้ทะเล่นกับยายมิ่งเนาะค่ะเนาะลูกๆก็เล่น อาจจะเฮ็ดอ่าโต๊ะกินข้าวสนามอิหยังไว้พู้นเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปตอง ตรงนี้ก็จะเป็นหม้องลานเปตองนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ อ่า เล้าไก่เล้าไก่เล้านกน้ำก็จะเฮ็ดส่ำนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจะบ่เฮ็ดใหญ่ไปกว่านี้แล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไก่เอาเบิ่งกันเนาะ เอาเพื่อนๆเล้าไก่เล้านกน้ำจะมีนกกระทาอยู่สี่ตัวเนาะค่ะ มีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวแม่สามตัวเนาะค่ะเนาะ อ่า น้ำก็อาจสิซื้อนกกระทามาเพิ่มเนาะค่ะ อาจสิซื้อนกกระทามาเพิ่ม แต่ว่าตอนแรกว่าจะเลี้ยงไก่แม่นบ่ค่ะ ก็เลยคิดว่าจะบ่เลี้ยงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าย้านมันภาระเราหลาย เราเราบ่ทันได้พร้อมเนาะค่ะ น้ำเองก็บ่ทันได้พร้อม จริงๆน้ำอยากได้นะ น้ำอยากได้ไก่ต๊อกเพื่อนๆบ่แม่นว่าเอาไปถ้ากินเด้อ น้ำเอามาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามเนาะ น้ำมักไก่ต๊อกเนาะ แต่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ปีนี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอาปีหน้า มีมี อืม เราดูแลตัวนี้มันมันมันบ่ตายมันบ่หยังก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้นางกำลังนึ่งข้าวเหนียวสิกินข้าวเที่ยงเดะ แล้วก็สิตำแครอทกินเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ผู้เดียว แล้วก็ต้มไข่สองหน่วย แล้วก็กระดูกโครงไก่กินเหลือแต่มื้อคืน มื้อคืนน้ำเฮ็ด เอ่อ มันบดแล้วก็ไส้กรอกแม่นบ่ แล้วก็มีไก่ที่พวกน้ำอบไว้แล้วมันเหลือก็เลยมากิน แล้วมันก็เหลืออีกเนาะค่ะ มันเหลือโครงมัน น้ำเป็นคนมักที่กิน กินไก่ที่กินเป็นโครง กินส่วนที่เป็นโครงน่ะเป็นเนื้อน้ำบ่ค่อยมักปานใดเนาะค่ะเนาะ เหลือโครงมันน้ำก็จะอุ่นใส่ไมโครเวฟแล้วก็จะกินอะ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆบ่ได้เฮ็ดกินยากเนาะค่ะ เอามื้อแลงจั่งสิเฮ็ดหยังจั่งค่อยสิว่ากันอีกเทื่อ แต่ว่าน้ำสิเฮ็ดขนม อ่า ขนมหนึ่งแล้วน้ำจะเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะ อาจจะ อ่า มันใส่แอลมอนด์เนาะค่ะเนาะ อ้าว จั่งใดก็ติดตามกันเนาะค่ะเนาะ อ่า จากนี้น้ำก็จะขึ้นไปเบิ่งนึ่งข้าวเหนียวน้ำแล้วก็สิกินข้าว แล้วก็เสร็จจากนี้ก็สิพาไส้เนาะค่ะไปย่างเล่นจักหน่อยแล้วก็จะกลับมาแล้วก็จะมาเฮ็ดเวียก น้ำปกติรีดผงรีดผ้าเนาะค่ะเนาะ มีเฮ็ดอิหยังหลายอย่างก็ทั้งจะถ่ายรูปของที่พวกน้ำจะ อ่า หม้องเก็บของนะพวกน้ำก็ต้อง อ่า ถ่ายรูปของที่พวกน้ำจะขายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอาเอาไว้ก็มันก็บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้งานหยังเลย อย่างมอเตอร์ไซค์เหลืองน้ำน้ำก็จะขายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำได้ใช้มอเตอร์ไซค์ อ่า ไฟฟ้าน้ำละ ใช้หลายอันมันมันเปลือง อ่า เปลืองประกันเนาะค่ะเนาะ ประกันก็เดือนหนึ่งก็ตกยี่สิบสี่ยูโรได้เพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์น้ำเนี่ยตกยี่สิบสี่ยูโรต่อเดือน เอานั่นละค่ะ อ่ะขึ้นไปเบิ่งกินตำบักหุ่งกันน้ำ <laughs> เอามาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงกับน้ำตอนนี้ก็เที่ยงห้านาที <laughs> เที่ยงห้านาทีน้ำกะตำแครอทเนาะค่ะเนาะ ใส่ตอน ปลาร้าฝรั่งปลาแดกฝรั่งสองตัวเนาะค่ะไข่สองหน่วย นะคะเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นโครงไก่เป็นเอ่อ เป็นโครงไก่เนาะค่ะเนาะไก่น้อยเนาะค่ะเขาเอิ้นว่าคอกอยู่นี่เนาะ เป็นเป็นไก่น้อยนะแม่ค่ะที่เขาขาย เป็นโครงไก่ยังเหลือเนื้อตั้งหลายเด้อค่ะเป็นน้ำเป็นคนที่บ่ บ่ค่อยกินเนื้อไก่ปานใดอ่าถ้าซื้อไก่มาจั่งซี้สมมุติว่าอบ ตัวหนึ่งเนี่ยน้ำจะกินปีกเนาะค่ะเนาะหม้องที่น้ำกินก็คือปีกแล้วก็ คอ ถ้ามีคอน้ำก็จะกินคอเนาะค่ะ เนาะอ่าลูกๆน้ำจะกินตรงส่วนอกเนาะค่ะแล้วสามีน้ำจะกินส่วนขาเนาะค่ะแล้วก็ยายเมงเวลาเรากินส่วนขาเสร็จมันจะเหลือตรงตรงคอน่องมันเห็นไหมคะตรงคอต่อน่ะอันนั้นเราบ่กินเนาะค่ะแล้วมันบ่มีเนื้อมันจะมีต่างๆหนังกับกระดูกเนาะค่ะแล้วก็จะโยนส่วนนี้แหละมาให้น้ำน้ำก็จะกินส่วนนี้ ไก่น้ำน้ำ น้ำบ่ค่อยกินเนาะค่ะถ้าบ่มีคนกินน้ำจะบ่ซื้อเลยเนาะค่ะเพราะว่า ถ้าซื้อน้ำก็จะซื้อปีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำเป็นคนบ่ค่อยกินเนื้อไก่ บ่ค่อยมักมักกินกระดูกมักกินตีนมักกินแปลงสั่นคือเพื่อนๆล่ะค่ะอาจจะมักกินกันเอาเพื่อนๆมาค่ะมา ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวกะข้าวเหนียวเก่าดอกค่ะเพื่อนๆบ่แซ่บดอกแต่ว่ากะ <laughs> มันมันติดมือ มือล้างแล้วเด้ค่ะเพื่อนๆมันเป็นข้าวเหนียวเก่า ถ้าได้ไปเมืองใหญ่ก็สิได้ซื้ออยู่ดอกค่ะอันนี้ นำอยู่เมืองน้อย อ้าวเพื่อนๆมาเด้อ <laughs> ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด บักพริกสามหน่วยหมดนี่แหละค่ะบักพริกสามหน่วย เผ็ดสุดๆแล้วเด้อสำหรับน้ำเนี่ย เผ็ด บ๊ายบาย ข้าวติดมือ